สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วนะวันนี้พี่ก็มาครับ กิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองซึ่งจะเป็นทางด้านของ skin ไม่ใช่ skin นี่ท่าทางในตำนานก็ว่าได้นะผมซึ่งท่านี้นะผมก็ มีมาตั้งแต่ ยุคแรกๆแล้วนะผม ท่าอะไรวะท่าอะไรเอ่ยมีน้องคนไหนทายถูกบ้างครับผมมา เฉลยแล้วกันท่านั่งบัลลังก์นั่นเองแต่ก่อนไปดูคลิปฝากน้องๆกันกดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองไปอันนี้ก็ไม่ใช่ท่าบัลลังก์นะอันนี้เป็นท่านั่งกินไก่ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ จะไม่เหมือนอันเก่านะผมอันเก่าแบบ เขาเรียกอันเก่ามันกำมาแล้วนะซึ่งพี่ก็มีนะ แต่วันนี้เราจะมาคว้าอันใหม่ไปกัน อันใหม่ตีท่อขนาดไหนไปเดี๋ยวพาไปดูกันซึ่งวันนี้ผมพี่ก็เตรียมงบมา378เพชร
Okay.
สำหรับพี่ก็เท่านี้น่าจะได้แล้วนะ เผลอๆอาจจะเหลือมั้งบางทีเฮ้ยไปขี้โม้ใหญ่แล้วไป เดี๋ยวพาไปดูกันกดเข้ามาที่ ลัคกี้กันเลยดีกว่าไป หรือน้องคนไหนที่แบบว่าอยากดูหน้าเต็มก็สามารถเข้ามาในหน้ากิจกรรมได้นะผมเลื่อนมาก็จะเป็นอันนี้เลยนี่ บัลลังก์อะไรเอ่ย มันจะมี2อันนะให้น้องๆสุ่มกัน ระหว่าง บัลลังก์แบบ Free Fire แล้วก็บัลลังก์แบบโถในห้องน้ำอ่ะ <laughs> และที่สำคัญคือ นี่เห็นไหม หล่อเฟี้ยวขนาดไหนคิดดู มีท่าเต้นก่อน และนี่นะผมก็คือ skin คู่หูน้องเป็ดนั่นเอง มี2 skin เอ้ยไม่ใช่2 skin นี่มี2อย่างให้น้องๆจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะผมไม่ว่าจะเป็นท่าหรือว่า skin เจ้าเป็ดนั่นเองมาซึ่งวันนี้นะผมพี่ก็จะมาคว้า ท่าใหม่นั่นเองมาอ่านกติกาในการเล่นกันดีกว่าผมครั้งแรกจะใช้เป็น5 14 29 69 119 189 249 และ349นั่นเองเดี๋ยวรวมทั้งหมดเดี๋ยวพี่จะขึ้นราคาไว้ให้นะผมว่าใช้ทั้งหมดกี่เพชรและหมดกี่บาทนั่นเองถึงจะเหมาตู้นะไป ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ
Okay.
ข้อมูลเพชร ที่ต้องเหมาตู้ <laughs> ใครเหมาตู้ก็ราคานี้นะผมมาแล้วก็เลือก2สิ่งที่น้องไม่ต้องการนะผมพี่จะเลือก อันนี้แล้วก็กองไฟนะผมมา
Okay.
กดยืนยันไปครั้งแรก5เพชร คือแบบไม่ต้องออก5เพชรก็ได้เดี๋ยวน้องเขา จะงงกันว่าพี่โดนดีเกิน ไปครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครั้งแรกจะเป็นฮึบฮึบเป็ด เป็ดไปดีครับ เช่าซะด้วย โอ้ ขิงมาเยอะนะ แบบแอคมาเยอะมาดิ14ฮึบ โอ้ย ยังดีกว่าได้ skin มา ครั้งที่3ผม29เพชร จัดไป skin เป็ดก็ได้เฮ้ยบางทีอ่ะอึ๊บ พ้นนะครับโอ้โห เหลือจะเชื่อเลยฮะมา69ครั้งนี้ ต้องมีแล้วแหละไป ฮึบ ฮึบ อาหารสัตว์ มันมาได้อีกป่ะเฮ้ยเมื่อกี้เริ่มไม่ใช่นะ มันเริ่มไม่พอนะ เพชรที่โม้ไว้เมื่อกี้มันเริ่มไม่พอนะ โม้ไว้เยอะเลยเริ่มไม่พอแล้วเนี่ย มา ไม่หวั่นนะผม อีก119โอ้โหเพชรมีอยู่200กว่า เอาไงทีนี้อันนี้เห็นไหมมันจะสุ่ม ที่นั่งบัลลังก์ให้เรามันจะมี2อย่างด้วยกัน ก็คืออันนี้แล้วก็อันเมื่อกี้นั่นเอง มาครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมมา119 119เอาไงดี เอาเป็น เอาดีไหม เริ่มลังเลแล้ว ไอ้สุ่มสุ่มได้นะแต่ว่ากลัวไม่จบที่119ดิ และนี่นะผม skin MP40 โฮโลแกรมน้องคนไหนยังไม่มีก็สามารถเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้ มา เอาเป็นระหว่างท่าทางและ skin เอาอะไรดี ท่าทาง skin ปืนเอาอะไรดี เอาเป็นโฮโลแกรมแล้วกันไป มา จัดไปโฮโลแกรม เฮ้ยแต่ว่ามันต้องสุ่มท่าทางปะ เฮ้ยมันต้องสุ่มท่าทางปะเฮ้ย โหตัวนี้ก็เกลือดูดิ ตัวไหนก็เกลือเอ้ยอันดีๆแบบอุตส่าห์คิดในใจว่าเอ้ยออก skin แบบเนี้ยขิงน้องๆซะหน่อยนึง ที่ไหนได้อ๋อ เกลือฮะ เกลือหมดโต๊ะ โอเคหยุดกันดีกว่าแล้วผมเอ้ย พอแล้วไม่ไปต่อแล้วเออ แล้วน้องคนไหนสุ่มมาแล้วหมดกี่เพชรหมดกันเท่าไหร่อะไรมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะผม จัดดีไหมเนี่ยมันสุ่มได้นะ171เนี่ย แต่พี่กลัวมันไม่จบแค่นี้อ่ะดิ ลังเลว่ะเฮ้ย น้องคนไหนหมดไปเท่าไหร่อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ พี่จะเหลือเพชรไว้สุ่มนะน้องๆอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกัน หรือว่าน้องคนไหนแบบเหมาตู้เนี่ยก็บอกพี่หน่อยละกันพี่ได้ไม่ต้องสุ่ม หัวเล่น แต่ของมันต้องมีปะเฮ้ย แต่พี่มีแล้วนะแบบ ยอมใช้อันเก่าก็ได้วะ อันเก่าก็คล้ายๆกันนะผมแต่ว่ามันไม่มี ตอนท่าเต้นนั่นเองแต่มันจะเป็นนั่งบัลลังก์ไปเลยเข้าใจปะ อยากได้อะมันแบบมันสามารถ เต้นแบบกลุ่มได้ท่าทางอันใหม่นะสามารถเต้นเป็นกลุ่มได้แต่ว่าอันเก่าที่พี่มีมัน นั่งได้คนเดียวเท่านั้นไปเดี๋ยวพาไปดู อันเก่าก็อยู่ประมาณสีทองเหมือนกัน นี่ไง น้องคนไหนที่พลาดอันเก่าไปแล้วก็อันใหม่สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของได้นะผมในลัคกี้หมดเยอะหรือว่าหมดน้อยก็ขึ้นอยู่กับน้องๆนะ <laughs> สำหรับพี่ก็ พอจริง คือมันไปต่อไม่ได้จริงๆมัน100กว่าคิดดูไว้สุ่มตัวอื่นบ้าง <laughs> ยังเหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมจัด นี่ FP40 เนี่ยพี่อยากได้นะโฮโลแกรม ท่าก็อยากได้นะดูดิ นะเต้นด้วย แล้วก็มีไฟเอฟเฟกต์ดอกไม้ไฟด้วย โหอย่างจ้าบ แล้วก็กิจกรรมจะไปหมดในวันที่ 3ป่ะ วันที่8อ่ะ ไม่ใช่8อันนั้นคือวันที่เริ่มอ๋อ23กรกฎาคมนะผม ก็เวลายาวนานพอสมควรเกือบเดือนเลยครึ่งเดือนเข้ามาได้นะผมสำหรับ
Okay.
บัลลังก์อะไรเอ่ยนั่นเอง จะเป็นบัลลังก์หรือว่าสุขาก็ขึ้นอยู่กับน้องๆนะ คือมันน่าสุ่มจริงๆนะคือมันถ้ามันดีตรงที่มันแบบว่า สามารถเต้นเป็นกลุ่มได้นะคนอื่นก็สามารถ เต้นท่าทางที่เรามีได้นะผมโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรม ท่าทาง นั่งบัลลังก์ซีซั่นใหม่นั่นเอง หลีท่อหล่อเท่พอสมควรนะผมอย่าลืมไปจัดไปสุ่มกันได้นะผมในตู้ลัคกี้นั่นเองโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมมาดูกันไปละครับสวัสดีครับโย่